ครับพี่น้องตอนนี้นะครับผม ก็ได้ทำการ ถางหญ้านะครับจนเกลี้ยงละ จากที่เราได้เห็นในช็อตก่อนหน้านี้นะครับ เป็นหญ้ารกๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้ทำการถางหญ้าออกใช้เวลามาเกือบจะครึ่งวันเต็มๆเพราะว่ามี อา อาวุธก็คือมีด แล้วก็เครื่องตัดหญ้านะครับแค่นี้เอง แล้วก็กับจอบนะครับ มีจอบนะครับแล้วก็ มีคราดครับคราดอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงคราดเดี๋ยวพี่น้องหลายท่านไม่รู้จักคราดนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ผมดำเนินการ เอาหญ้าออกให้เกลี้ยงเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาคราดแต่ง แล้วก็เราจะไม่ขุดนะครับจะไม่ขุดให้ดินมันร่วน อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของ พันธุ์เผือกนะครับซึ่ง ผมได้แช่เมล็ดพันธุ์ไว้ละ เมล็ดไม่ใช่นะผมพูดผิดต้องว่าหัวพันธุ์เผือกนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ไปขนพันธุ์เผือกนะครับที่จะมาวางที่นี่ตอนนี้ผมกำลัง ล้อมสแลนนะครับสแลนสีดำเพราะว่า กัน ไม่ให้วัวของ ชาวบ้านมาเข้านะครับที่นี่ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้ไม่เป็นปัญหากันทีหลังนะครับเนาะล้อมไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมมีความคิดว่า แมลงนะครับแมลง เขาจะบินขึ้นสูง ไม่น่าจะเกินสัก ความสูงของ ไอ้เจ้าสแลนที่ผมกันไว้นี่นะครับ ดังนั้นก็น่าจะช่วยในส่วนของที่ว่ากลัวแมลงจะมากัดใบมันนะครับ ผมมีความคิดเห็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยดำเนินการส่วนนี้เป็น ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยที่มาช่วยดำเนินการ ให้ งานเพาะพันธุ์กล้าเผือก ของวันนี้เสร็จสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ